ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพร PerfectClipZ เช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยแพรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดู skin ของ Mercenary หรือว่าทหารรับจ้างนั่นเอง และก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคลิปที่แล้วที่แพรแปลอังกฤษไปก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้แพรเนี่ยแปลกิจกรรมของทางไอเดนนู่นนี่นั่นนะคะ มากมายเลย แพรก็เลยคิดว่าเออถ้าใครนะคะอยากจะให้แพรเนี่ยแปลอังกฤษแปลกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาที่ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เดี๋ยวแพรเนี่ยจะมาทำคลิปแปลอังกฤษอีกค่ะ เพราะว่ากระแสตอบรับดีมาก แล้วก็คุ้มที่แพรเนี่ยอ่านไปนะคะ นั่งสดๆแห้งๆอ่านเลยนะทุกคนก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ดูกันจนจบคลิปเนาะโอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะไปแพรจะให้ดู skin ทู ดี ค่ะ เป็นแบบโมเดล ทู ดี กับโมเดล ทรี ดี นะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู skin ทู ดี กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งเพื่อนๆ น่าจะเห็นไปบ่อยแล้วนะคะ เพราะว่าแพรเนี่ยได้ทำการเอ่อลงคลิป Mercenary Skin นี้ไปสักประมาณสามคลิปอันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สามแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเผื่อใครที่ยังไม่ได้เห็นนะคะ เดี๋ยวแพรจะมาเจาะจงหรือว่าเอ่อให้ดูรายละเอียดชุดเต็มๆกันเลยดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสำหรับ Mercenary ค่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนเอ่อช่วงหัวนะคะ หรือว่าช่วงศีรษะนั่นเองนะ คือ Mercenary อันนี้นะคะ จะไม่ใส่ hood จะไม่คลุมหัวนะคะ แล้วก็แอบเห็นไหมคะ จุกค่ะ เขาเนี่ยมัดจุกด้วยนะทุกคนก็ผมแอบยาวนิดนึงค่ะ ผมจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ส่วนตาเนี่ยจะเป็นสี grey นะคะ หรือว่าสีเทาๆนะ แพลวมองไกลๆมันรู้สึกว่ามันสีเทายังไงไม่รู้นะคะ หรือว่าเขียวขี้มาเนี่ยแหละ เออ อันนี้แพลวไม่ค่อยมั่นใจกับเรื่องสีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาดูตรงเอ่อส่วนชุดนะคะ ชุดเนี่ยจะมีผ้าคลุมไหล่ด้วยค่ะ เออส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโทนสีเทา น้ำตาล แล้วก็ทองค่ะ มีประมาณนี้นะ ตรงส่วนเอ่อมือค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านั้นน่ะจะเป็นสนับมือหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันจะเป็นถุงมือสีน้ำตาลค่ะ ซึ่งสนับมือเนี่ยอยู่ตรงไหนก็สามารถบอกแพรกันมาได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ อาจจะเป็นถุงมือสีน้ำตาลตรงนี้ก็ได้นะ โอเค ก็เห็นกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ ดูกันเอาเองเลยนะทุกคน เดี๋ยวแพรเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูโมเดล ทรี ดี กันแล้วนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูโมเดล ทรี ดี กันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะทุกๆคนก็มาดูกันว่าจะตรงกับปกหรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวแพรวนะคะที่แพรวเห็นเนี่ยแพรวคิดว่าไม่ตรงกับปกอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือหน้าตานั่นเองนะ หน้าตาแล้วก็หุ่น หุ่นเนี่ยคือเขาน่าจะทำแบบว่าสันทัดอะไรแบบนี้ แต่ว่าแขนเนี่ยมันดูลีบไปหน่อยแขนเล็กกว่าตัวอะไรแบบนี้ค่ะ ดูไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เลยเนาะ แล้วก็ตรงส่วนหน้าค่ะ หน้าเนี่ยจะรู้สึกว่าใหญ่หัวใหญ่นะคะทุกคน คือแบบว่า body แบบไม่ค่อยเอ่ออะไรนะสันทัดเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็แล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวค่ะ แพลชอบที่ออร่าแล้วก็ชอบตัวละครที่ออร่าเยอะๆอะไรแบบนี้เนาะแต่ต้องเข้าใจนะคะว่านี้เนี่ยมันเป็น skin ม่วงนะเขาเลยออร่าน้อยๆค่ะอ๋อก็จะหน้าตารูปร่างเป็นประมาณนี้นะ ก็โอ้โหเห็นไหมคะ นี่ผ้าคลุมเนี่ยก็จะมีความพลิ้วไหวทางสายน้ำด้วยนะ ให้เพื่อนๆดู moment กันเอานะคะว่า moment แต่ละ moment เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบบ้างเอ่ย ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ subscribe กันด้วยนะ แพรเนี่ยจะได้มาทำคลิปแบบนี้อีกค่ะ ก็ไปแล้วนะ You are my p s e l บ๊ายบาย